สวัสดีครับพบกับช่างเจอีกแล้วนะครับวันนี้เรามากับ Subaru xv นะครับรถดีๆที่ชอบมีปัญหาเรื่องระบบแอร์นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมรถดีนะครับโดยส่วนใหญ่นะรถดีๆมันชอบมีปัญหาเรื่องระบบแอร์นะครับ จริงๆเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องระบบแอร์หรอกครับแต่ว่า เจ้าของรถนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะ ไม่รู้ข้อมูลการบำรุงรักษาระบบแอร์นะครับ ก็เลยทำให้ระบบแอร์ชอบมีปัญหาโดยเฉพาะเรื่องการล้างแผงแอร์นะครับ ตัวรถคันนี้มาด้วยอาการแอร์เย็นไม่ฉ่ำเย็นฝั่งเดียว นะครับ ก็เป็นหนึ่งในอาการยอดฮิตของเขาแต่ทีเนี้ย เกิดจากสาเหตุอะไร นะครับทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น เราจะแก้ไขอย่างไรและจะมีอาการแฝงอะไรไหม เดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะครับ อันนี้ Subaru xv ครับของทางพี่โอนะครับ แอร์ไม่เย็นนะครับเย็นฝั่งเดียว แอร์เย็นฝั่งเดียว เผลอๆนะครับก็โรคประจำตัวนะครับ อาจจะตู้แอร์รั่วต้องแกะออกมาเช็คนะครับแต่ทีนี้ ปัจจัยนะครับปัจจัยอื่นนะครับ อ่าช่างเจก็แจ้ง พี่เขาแล้วนะครับว่า อ่ารถลูกค้านะครับ ทำงานนานเกินนะครับคือระบบแอร์ทำงานนานเกินก็คืออาจจะไม่ตัดนะครับน่าจะมี ปัญหาเรื่องแอร์ไม่ฉ่ำมานานแล้วนะครับ ดูจากสีน้ำมันคอมนะครับแดงแป๊ดเลยนะครับน้ำมันคอมไหม้ นะครับอันนี้เรียกว่าน้ำมันคอมไหม้นะครับถ้าหนักกว่านี้ก็ดำแล้วล่ะนะครับ อ่าเปิดปุ๊บคอมแอร์มีเสียงดังลั่นเลยนะครับ อ่า นี่ดูครับจริงไหมว่ามันมีปัญหานี่มันร้อนนะครับเห็นไหม ลูกยางขาดไปแล้วนะครับ ลูกยางขาดไปแล้ว มันร้อนมันร้อนนะครับ นี่ แดงเลยนะครับ ตัวนี้ก็ต้องทำการถอดตู้แอร์นะครับถอดตู้แอร์ออกมาตรวจเช็คว่ารั่วไหมนะครับแล้วก็ จัดการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ อาจจะไม่ได้แบบเปลี่ยนถ่ายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเปลี่ยนถ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ามันต้อง flushing นะครับค่าใช้จ่ายก็พอสมควรนะครับดังนั้นถ้าตู้รั่วคือเปลี่ยนตู้แล้วก็ทำการล้างคอมแอร์นะครับก็ได้ประมาณอ่า เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของระบบนะครับ อ่าจะเหลือในเรื่องของแผงอะไรพวกนี้ครับเพราะว่าการทำนะครับมีข้อจำกัดด้านเวลานะครับอ่าด้านจำกัดของเวลาค่าใช้จ่ายอะไรพวกนี้นะครับดังนั้นเราเลยไม่สามารถที่จะบูมทีเดียวทางระบบนะครับเพราะว่าถ้าซูบารุหรือทางระบบเนี่ยมันต้องมีเวลาอย่างน้อยสองวันนะครับ ตอนนี้เราก็นำตู้แอร์นะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ เนี่ยครับจุดประจำครับ น้ำมันชอบขังนะครับ น้ำมันชอบขัง ก็เดี๋ยวเราต้องไปเช็คดูก่อนนะครับว่ารั่วไหมอย่างไรนะครับ แต่ตัวใหญ่แล้วจะไม่รอดนะครับ ลูกค้าแจ้งว่ารถไม่เคยล้างตู้นะครับแต่ว่าช่างเจดูแล้วล้างตู้มา นี่ เห็นไหมครับเป็นครุยอยู่นั่นน่ะ เป็นทิวก็รู้แล้วนะครับ มันกระดำกระด่างเนี่ยเห็นไหมตรงนี้ขาวนะครับ ใช้เครื่องล้างนะครับ ตอนนี้นะครับอัดแรงดันที่สามร้อยห้าสิบห้า พี เอส ไอ นะครับเกินมานิดหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรครับเพราะว่าไงตู้มันต้องทนแรงดันได้มากกว่าสี่ร้อย พี เอส ไอ อยู่แล้ว นะครับนิ่งกริกนะครับก็ ไม่พบนะครับว่า มีการรั่วนะครับไม่พบว่ามีการรั่วของตู้แอร์นะครับไม่มี การขึ้นมาเป็นตามมดเป็นไรน้ำนะครับไม่มีฟองขึ้นมาเลยนะครับ ภาพตู้มีการล้างมาแล้วนะครับ แต่ยังไงสักวันก็ต้องรั่วนะครับเพราะว่าโครงสร้างมันเป็นอย่างนั้นนะครับยังไงก็ต้องรั่ว อ่านี้ก็ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับว่าลูกค้าจะให้ล้างนะครับใช้งานไปก่อนหรือว่า อ่าเปลี่ยนไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องมาปวดหัวที่หลังนะครับ หลังจากทำการแจ้งนะครับแจ้งเจ้าของรถนะครับพี่โอแจ้งเรียบร้อยแล้วนะครับว่า ตู้ไม่รั่วนะครับอ่าตู้ไม่รั่ว ก็จะใช้ต่อก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใจอยากเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่าไงเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วก็เปลี่ยนนะครับแต่ว่า ลูกค้าเลือกที่จะใช้ตู้เดิมไปก่อนนะครับเพราะว่าด้วยปัจจัยหลายๆด้านนะครับอ่าก็ไม่มีปัญหานะครับนี่เราก็จะทำการล้างตู้นะครับล้างตู้ประกอบแว็กเติมน้ำยาแอร์นะครับ ต่อมาเราก็ทำการล้างตู้แอร์นะครับตัวนี้ก็น้ำยาสีชมพูนะครับเหมือนเดิมนะครับก็ทำการล้างตั้งแต่ชั้นล่างนะครับไล่ขึ้นไปนะครับล้างจนกว่าจะเอี่ยมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพราะว่าถ่ายไปล้างไปมันค่อนข้าง เปลืองนะครับเปลืองเวลาไม่ใช่หรอครับผม นี่นะครับทำการลงน้ำยาก็เห็นแล้วครับโอ้โหออกมาเป็นดำปรี๋เลยนะครับผม อ่า นะครับแล้วขับนะครับพวกคราบสกปรกนะครับที่มันฝังอยู่ในตัวฟินนะครับก็จะไล่ออกมา นะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาล้างน้ำนะครับล้างน้ำเปล่าออกนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูว่ามันจะใสขึ้นไหมนะครับขาวขึ้นไหมครับ การล้างให้มันขาวขึ้นเนี่ยข้อดีก็คือ หน้าสัมผัสนะครับมันจะแลกเปลี่ยนความร้อนได้ดีนะครับแอร์เราก็จะเย็นไวนะครับ อ่า การล้างแอร์มันเป็นผลพวงนะครับคือถ้าตัวตู้สะอาดเนี่ยก็แลกเปลี่ยนความร้อนได้ไวก็เย็นขึ้นอันนั้นคือ ผลพวงจากการล้างนะครับแต่เนื้อในจริงๆนั่นคือการทำความสะอาดนะครับ อ่า การล้างครับก็ขาวขึ้นนะครับใสขึ้นคราบต่างๆก็หลุดออก ไปเยอะแล้วนะครับ นะครับหลังจากที่เราทำการล้างตู้เสร็จแล้วนะครับล้างน้ำสะอาดก็มาจุ่มน้ำแช่ทิ้งไว้นะครับเพื่อให้น้ำทำละลายนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้อ่า น้ำยาที่เราล้างเนี่ยตกค้างนะครับถึงผู้ผลิตนะครับผู้ผลิตเจ้าของแบรนด์เนี่ยจะบอกว่ามันไม่กัดอลูมิเนียมนะครับแต่ส่วนตัวแล้วเคมีก็คือเคมีนะครับเราล้างออกนะครับเพื่อความไม่ประมาทเท่านั้นเองนะครับแต่ใสกริกนะครับอ่าให้ดูเลยนะครับ ก็ทำละลายไปสักแป๊บนึงนะครับให้ฟองมันสลายหายไปนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการนะครับติดตั้งตู้แอร์นะครับกลับเข้าที่เดิมเป็นที่เรียบร้อยนะครับประกอบชุด cooling unit เรียบร้อย ก็เดี๋ยวไปทำการ vacuum ระบบนะครับแล้วก็มาเก็บรายละเอียดงานอีกนิดๆหน่อยๆจะไม่เสียเวลานะครับ อันนี้นะครับเราก็ทำการประกอบทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับทำการ vac แล้วนะครับ อ่าดูนะครับ vac จนท่อแทบแบนแล้วนะครับนี่ อ่า ดูดให้สุดนะครับอ่า ตอนนี้อยู่ สี่ร้อย ห้าร้อย ไมครอนนะครับเพราะว่าท่อมัน มันพยายามจะโก่งนะทำให้ค่าไมครอนมันโดดนะครับ ครับ อ่านะครับตัวนี้เราก็ทำการเติมน้ำยาแอร์นะครับค่อยๆเติมเข้าระบบนะครับ อ่าค่อยๆไล่มันไปนะครับตามสเปคของเขานะครับ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย กรัมนะครับ เติมเข้าระบบก็เดี๋ยวเราจะไปสตาร์ทรถนะครับแล้วก็ run ระบบนะครับเดี๋ยวเรามาดูค่าความเย็นอะไรต่างๆกันนะครับ อันนี้เราทำการเติมน้ำยาเสร็จแล้วนะครับ สี่ร้อยหกสิบหก กรัมนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันใช้น้ำยาแอร์ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ถึง สี่ ถึง ห้าร้อย กรัมนะครับโดยตามสเปคนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวแบบนี้เราเราจะบอกได้นะครับแต่ถ้ามันไม่มีติดมาเนี่ยผมจะไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้นะครับอันนี้มีข้อมูลนะครับเราก็จะเปิดเผยข้อมูลได้นะครับก็ ไม่ผิดอะไรนะครับผมก็แจ้งกันไปใครจะเติมก็เติมตามนี้แล้วก็เขี่ยค่าหาเอานะครับอย่างผมเติมไป สี่ร้อยหกสิบหก นะครับบางคันก็เติม สี่ร้อยห้าสิบ นะครับมันไม่แน่ไม่นอนนะครับทุกคันเลย อ่าดูค่าการทำงานนะครับ low pressure ก็ เหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษก็คือ low pressure ยี่สิบแปด พี เอส ไอ นะครับ ตามค่าความเย็นต่างๆของ อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ ที่ช่างเจ set up นะครับก็คือ ยี่สิบแปด พี เอส ไอ นะครับรถทุกคันมันก็อยู่เท่านี้นะครับเพราะมันคือน้ำยาเดียวกันนะครับ อ่าแต่ High Pressure นะครับคันนี้อยู่ที่ สองร้อย ยี่สิบ พี เอส ไอ นะครับ ค่อนข้างสูงนะครับค่อนข้างสูง อ่าเพราะว่าสภาพอากาศตอนนี้นะครับ อ่าอุณหภูมิ สามสิบเอ็ด สามสิบสองครับโดยประมาณสามสิบเอ็ด สามสิบสององศานะครับ ตอนนี้ทางหลังเริ่มเย็นแล้วนะครับเย็น สิบเจ็ดจุดสอง นะครับ ให้ดูก่อนนะครับช่างเจวางเซ็นเซอร์ นะครับวางเซ็นเซอร์ไว้แค่ตรงนี้นะครับหลังตัวพิงนี้ด้วยซ้ำครับไม่ให้โดนลมนะครับ แต่ว่าลมเป็นลมวนเนาะอ่าด้านหลังจะต้องเย็นกว่าด้านหน้าด้านหน้าไม่มีลมวนนะครับ อ่าด้านหลังเย็นสิบเจ็ดนะครับอุณหภูมิประมาณสามสิบเอ็ด สามสิบสอง ด้านหน้าเย็น ยี่สิบสี่จุดสอง ลมส่ง หกจุดแปด นะครับ รัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ารถวิ่งมานะครับคันนี้วิ่งมา หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ก็มีการรั่วแล้วนะครับมีการรั่วแล้ว อ่าก็ตัวนี้นะครับโรคประจำตัวเขานะครับก็จะคืออ่าโอลิงนะครับโอลิงข้อต่อวาล์วรั่วนะครับแต่ว่ามันเป็นลักษณะการรั่วแห้งนะครับรั่วแห้งหมายถึงรถที่อ่าจอดนานๆหรือรถที่วิ่งระยะสั้นๆเนี่ย ระบบแอร์ไม่ได้ทำงานนานดังนั้นน้ำมันคอมเนี่ยมันเป็น อ่าสิ่งที่มีน้ำหนักนะครับเป็นน้ำเนาะเป็นน้ำหนักมันจะนอนก้นอยู่ด้านล่างนะครับเวลาเราจอดแต่น้ำยาแอร์เป็นแก๊สมันลอยอยู่ด้านบน เวลาเราจอดนานๆเนี่ยมันซึมออก ตัวน้ำยาแอร์มีแรงดันในตัวเองอยู่แล้วมันก็ดันออกนะครับอ่าซึ่งตัวนี้ตู้ไม่รั่วก็เรียกว่าโชคดีไปนะครับก็คิด คิดว่าอยากให้ลูกค้าเปลี่ยนมากกว่านะครับเพราะว่ายังไงสักวันหนึ่งมันก็รั่วแต่ว่าด้วยปัจจัยหลายๆด้านเนาะอ่าทั้ง อ่าเม็ดเงินนะครับเวลาเราเปลี่ยนเนี่ยก็พอสมควรเนาะตัวตู้แอร์นะครับ อ่าก็ไม่มีอะไรครับตัวนี้ ก็มีปัญหาเรื่องการระบายความร้อนนะครับตัวแผงคอนเดนเซอร์นะครับ อ่าเดี๋ยวท่านเจยิงก่อนนะครับ ล้อรวมห้าสิบเลยนะครับอ่าตีว่าห้าสิบก็ได้ครับเพราะว่ามันไม่นิ่งเนาะมือเราอ่าห้าสิบนะครับ พยายามถ่ายให้ชัดนะว่ายิงที่แผงคอนเดนเซอร์นะครับ แผงร้อนนะครับ ประมาณห้าสิบองศานะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาคิดกันว่า ค่าแรงดันมันต้องอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แผงร้อนห้าสิบ ห้าสิบองศา C นะครับ อ่าถ้าแผงร้อนที่ห้าสิบองศา C นะครับแรงดันน้ำยาแอร์ต้องอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด พี เอส ไอ นะครับ นี่ นะครับแต่อันนี้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบนะครับสูงไปหน่อยนะครับตัวนี้ เอามือจับแผง แผงร้อนจีแล้วนะครับตัวนี้ไม่ได้ล้างแผงนะครับลูกค้าไม่ได้ล้างแผง เกิดการอุดตันนะครับน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับบางส่วนก็อาจจะเริ่มเป็นคราบกาวเหนียวแล้วนะครับ ก็ อยากให้แนะนำนะครับว่าล้างทั้งระบบนะครับแต่ว่า อยู่ที่ดุลพินิจลูกค้าดีกว่านะครับอยู่ที่ที่ดุลพินิจลูกค้าด้วยนะครับเพราะว่าของทุกอย่างมันมีเหตุและผลนะครับ อ่ะก็เรียบร้อยกันไปไม่มีอะไรครับตัวนี้ก็ล้างตู้นะครับ set up น้ำมันคอมนะครับล้างภายในคอมนะครับล้างภายในตู้นะครับ อ่าไล่น้ำมันออกให้มากที่สุดแล้วก็ set up มันนะครับก็เรียบร้อยกันไปนะครับยังไงท่านใดนะครับ Subaru xv นะครับถ้ามีปัญหานะครับ ไม่รู้ไปซ่อมที่ไหนนะครับซ่อมไม่จบนะครับอ่าก็เรียนเชิญกันได้นะครับ แต่ว่าขอให้มีเวลานะต้องมีเวลาให้ช่างเจทำนะเอาอารมณ์แบบว่าสามชั่วโมงเสร็จเงี้ยวันหนึ่งเสร็จอย่างเงี้ยมัน มันกระชั้นชิดไปนะครับเพราะว่างานจริงๆครับบางอย่าง มันอาจจะ มีอะไรที่เกินความคาดหมายในการทำงานออกไปนะครับอ่าไงก็ฝากร้านกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ ในส่วนนี้นะครับช่างเจใส่น้ำมัน ยู วี ให้ ไปใน Subaru แล้วนะครับก็จะเห็นว่ามันเขียวนะครับน้ำมัน ยู วี ที่ใช้จะเป็นน้ำมัน ยู วี อ่า เรียกว่าอย่างดีนะครับผม จากอิตาลีนะครับตัวนี้จะไม่ไปเบียด ปริมาณน้ำมันคอมนะครับจะไม่ไปเบียดปริมาณน้ำมันคอมคือใช้นิดเดียวนะครับ แต่ว่ามันก็จะเขียวทั้งระบบนะครับใช้นิดเดียวแต่เขียวทั้งระบบแต่ว่าจะต้องมีอุปกรณ์นะครับถ้ามันรวมกระจุกอยู่เราก็จะเห็นตาเปล่านะครับแต่ถ้ามันไม่รวมเนี่ย เราจะต้องมีไฟฉายนะครับมันจะสะท้อนแสงออกมาเลยนะครับ อ่า สมมุติว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเราจะเห็นแต่เขียวเงี้ยนะครับ อ่ามันจะสะท้อนแสงนะครับ ถ้าเกิดมีจุดรั่วเนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับมันจะท้อนแป๊บขึ้นมาเลยนะครับ อ่าอย่างเงี้ยไม่มีนะครับเนี่ยเขียวไม่มีนะครับอ่า เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวจะทำการล้างแผงคอนเดนเซอร์ให้ลูกค้า อ่ะ ตัดแล้วนะครับอ่า คอมแอร์ไม่ดังแล้วนะครับคอมแอร์ไม่ดังแล้วก็ดีใจด้วยกับลูกค้านะครับโอ้ไม่งั้นนี่เจ็บหนักนะครับเพราะว่าการที่คอมแอร์ xv ดังนะครับ ก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับอาจหายและอาจไม่หายนะครับอันนี้หายนะครับก็ดีใจด้วยนะครับ